โอเค ลีนล่าสุดเนาะคิมไปได้ออกนอกประเทศได้ออกต่างประเทศเป็นไงบ้าง่
ใช
ค่ะ
เนาะตื่นเต้นแล้วก็กลัวมาก ตอนนั้นก็คือพกทุกสิ่งทุกอย่างไปแอลทั้งแอลกอฮอล์ทั้งที่พ่นจมูกหน้ากากพกไปแบบโหเยอะมากครับผมก็ไปถึงนู่นถอด
เราเป็นห่วงเขาไหมเพราะเขาบอกเขาต้องเดินทางแล้วแบบ
<laughs> ก็ เป็นห่วงเป็นห่วงครับ แต่ก็ก็บอกตลอดแหละบอกว่าเออเขาเรียกว่าอะไร ดูแลตัวเองดีๆ กินวิตามินนะ จะได้แบบมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็อย่าลืมล้างมือ อย่าลืมนู่นนี่อะครับ
สิ่งที่เขากังวลที่สุดในการเดินทางไปครั้งนี้
อะไรนะครับ
สิ่งที่เขากังวลที่สุด
สิ่งที่เขากังวลที่สุดก็คือตอนอยู่บนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าก็จะเราก็จะเจอคนอื่นที่แบบไม่ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้อะเนาะใช่ไหมเราก็ ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดครับ
คิมก็คือ save ตัวเองอย่างดี
อย่างดีอย่างดีก็กลับมา ก็กลับมาก็นอยเหมือนกัน ก็กลัวว่าจะติดกลับมาหรือเปล่า ก็ก็ไปตรวจแล้ว แล้วก็ได้กักตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ปลอดภัยตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
เล่าไหมคะความรู้สึกได้แบบไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็บินออกต่างประเทศในรอบหลายปี
เล่าว่าเหนื่อยมาก <laughs> ก็
เป็นยังไงเขาบอกบอกว่าอะไร
ก็สนุกก็ดูดูดูเขาก็สดใสดี happy ดีครับ ก็เป็นงานสวยๆอะเนาะงานสวยๆก็รูปออกมาก็ดีมากเลยคลิปวิดีโออะไรก็ดีมากเลย
เขาบอกไหมว่าเขาแบบเฮ้ยไปเจอคนนี้มาเห็นไปเจอจีซูด้วยเนาะ
ใช่เขาก็เล่าว่าเจอริฮานน่าด้วย อ่า ก็ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเขาก็เขาก็ภูมิใจเขาก็ภูมิใจที่ได้ที่ได้เจอหลาย ๆ คน
เออ
เจอคิม
คิมจีซู
อ่าใช่ครับ ก็น่ารักน่ารักครับ
เขาเขาแอบเอารูปมาโชว์เราไหมคะแบบแอบส่งทอด
โชว์ก็ก่อนที่เขาจะลงอ่ะเขาส่งมาถามผมบอกว่าลงดีไหมจะหาว่าเห่อดาราจะบ้าดาราไหมเขาบอกลงไปเถอะก็เออน่ารักดีก็ลงไปเถอะครับ
นี่เขาก็แบบติดตามแบ็คพิงอยู่แล้วด้วย
ติดตามติดตามเขาก็ชอบครับผม
แล้วเราเราชอบไหมคะ
เราก็รู้บ้าง พอรู้บ้างเอาแบบดูดูดูเคยเห็นบ้างครับผม ฮะ
ตอนนี้ก็คือเป็นประสบการณ์เป็นงานต่างประเทศเนาะเขาได้ไปทำระดับ
งานต่างประเทศใช่ก็ดีภูมิใจกับเขาครับ
กลับมาเราก็ไปดินนงดินเนอร์ทานข้าวกัน เลย
ใช่ก็หลังจากกลับมาก็หลังจากกักตัวอีกนะ ก็ต้องก็ก็ไปกินข้าวกันเลย ใช่ใช่ก็ เจอกันทุกวันครับ
มันมันพอมันมีเวลาระยะห่างกันมันมีความคิดถึงกันไหมคะ
<laughs> คิดถึงคิดถึงมากแล้วก็เราก็เป็นห่วงเขาด้วยแหละ ก็เขาก็แบบขี้นอยด้วยอะว่าแบบถ้าเจอคนไม่ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาจำเป็นต้องถอดไง เขาก็นอยเออ
เพราะว่าตอนไปยังไงก็ไม่มีใครใส่ก็เป็นแฟชั่นโชว์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับอืม
เป็นเสร็จแล้วเขาไปกี่วัน
ห้าวันมั้งฮะ
ห้าวัน
สี่ห้าวันใช่แล้วก็ทำงานตลอดเลยไม่มีแบบแกปว่างเลยอ่ะก็ไปถึงปุ๊บก็ทำเลย <laughs> เพราะว่าเขาต้องไปแบบไปไปไปที่ช็อปไปที่นู่นนี่อะไรของทีมเขาแบบไปถ่ายด้วยถ่ายหนังสือด้วย
แสดงว่าแบบอันนี้ก็เป็นแบบในรอบหลาย ๆ เดือนที่แบบห่างกันแบบนานสุด
อ่าใช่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 ครับก็เราก็เหวอเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แบบว่างอยู่คนเดียวก็เลยขับรถไปบ้านต่างจังหวัดก็ไป นอนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ห่างนานกว่าหมากไปเข้าป่า
ครับ
ห่างนานกว่าตอนที่หมากไปเข้าป่า
เออพอเออพอๆกันเลยใช่พอๆกันเลย
ก็ได้ได้เรียนรู้ความคิดถึงเอ
<laughs> เออได้เรียนรู้ความคิดถึงว่ามันเหงาเนาะ
อ เออมีแอบบ่นไหมแบบไลน์แบบไม่คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ก็ตลอดครับก็ call มา call มาใช่วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันแหละ
เออเขาก็แลกเปลี่ยนใช่ไหมวันหนึ่งเขาไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ถ้าเขามีเวลาก็จะแบบวิดีโอคอลมาอืมว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนาวก็ถามว่าหนาวไหมเป็นยังไงบ้างครับ
อยากเห็นคิมมีประสบการณ์ไปร่วมงานต่างประเทศอย่างหมากเองอยากจะลองไปอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อยากไปนะอยากไปมากเลยอยากไปเพราะว่าเขามันก็เรามันก็ดูแบบเป็นเกียรติเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเราอะเนาะก็อยากไปแบบเออไปโชว์หน่อยถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับไม่ปฏิเสธใช่
โอเคขอบคุณนะ <laughs>
ค่ะ